สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการข่าวการศึกษาในเวลา 13 นาฬิกา คุณผู้ชมอยู่กับดิฉันดารณีโตรื่น สำนักงานส่งเสริมสวัสดิการและสวัสดิภาพครูและบุคลากรทางการศึกษา หรือสกสค จัดกิจกรรม Back to School จัดโปรลดราคาสินค้า เพื่อเป็นการแบ่งเบาภาระค่าใช้จ่ายให้กับผู้ปกครองค่ะ นายภกร รงนพรัตน์รองผู้อำนวยการองค์การค้าของสำนักงานส่งเสริมสวัสดิการและสวัสดิภาพครูและบุคลากรทางการศึกษาได้กล่าวว่าองค์การค้าของสกสค.ได้จัดกิจกรรม Back to School เพื่อช่วยเหลือผู้ปกครองในช่วงของการเปิดภาคเรียนใหม่ โดยได้นำสินค้าต่างๆทั้งชุดนักเรียนชุดลูกเสือเนตรนารีหนังสือเรียนอุปกรณ์การเรียนการสอนอุปกรณ์วิทยาศาสตร์สารเคมีที่จะใช้ในการเรียนรองเท้านักเรียนคู่มือการสอนของครูเป็นต้นนำมาลดราคาเพื่อจำหน่ายให้กับนักเรียนตั้งแต่วันที่ 1-31 พฤษภาคมนี้ โดยสินค้าที่สกสค.นำมาจำหน่ายค่ะจะมีราคาถูกกว่าท้องตลาดทั่วไปอีกทั้งยังจัดส่วนลดตั้งแต่ 10-50% ทั้งนี้เพื่อเป็นการแบ่งเบาภาระค่าใช้จ่ายให้กับผู้ปกครองในช่วงของการเปิดเทอมใหม่โดยผู้ปกครองสามารถนำบุตรหลานมาเลือกซื้อสินค้ากับทางองค์การค้าของสกสค.ได้ที่ร้านศึกษาภัณฑ์พาณิชย์ได้ทั้ง 7 สาขา ได้แก่ สาขาลาดพร้าว อ้อมน้อย ท้องฟ้าจำลอง ราชบพิตร คุรุสภา อิมพีเรียลสำโรง และเซียรังสิต หรือสั่งซื้อสินค้าได้ที่ LINE @ศึกษาภัณฑ์พาณิชย์และแอปพลิเคชันศึกษาภัณฑ์มอลล์ทั้งนี้คาดว่าจะมีผู้ปกครองและนักเรียนเข้ามาใช้บริการเพื่อซื้อสินค้าที่ร้านศึกษาภัณฑ์พาณิชย์สาขาละประมาณ 200-300 คน ในส่วนของการจัดพิมพ์หนังสือเรียนประจำปีการศึกษา 2566 นั้นขณะนี้การจัดพิมพ์เป็นไปด้วยความเรียบร้อยมั่นใจว่าตัวแทนจำหน่ายในแต่ละพื้นที่จะจัดส่งหนังสือให้กับสถานศึกษาที่สั่งซื้อเอาไว้ทันก่อนเปิดภาคเรียนที่ 1 ในวันที่ 15 พฤษภาคมนี้อย่างแน่นอน อย่างไรก็ตามยอมรับว่าในการเปิดประมูลหาผู้จัดพิมพ์หนังสือเรียนประจำปี 2566 ขององค์การค้าในช่วงเวลาที่ผ่านมามีเอกชนบางรายไม่พอใจโดยอ้างว่าไม่ได้รับความเป็นธรรมจากการประมูลงานดังกล่าวและได้มีการฟ้องร้ององค์การค้าซึ่งองค์การค้าขอยืนยันว่ามีการดำเนินการด้วยความโปร่งใสพร้อมต่อสู้ในชั้นศาลเพราะสิ่งที่ดำเนินการเรายึดผลประโยชน์ของนักเรียนองค์การค้าและเป็นไปตามนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการเป็นสำคัญ
ครับก็ตามนโยบายของท่านรัฐมนตรีครับท่านรัฐมนตรีก็อยากที่จะให้ทางเด็กนักเรียนนะครับแล้วก็เด็กทั่วประเทศเนี่ยผู้ปกครองเนี่ยได้ลดในส่วนของค่าใช้จ่าย ค่าครองชีพนะครับเราเลยมีการจัดนะครับปีนี้เราก็มีการจัดร่วมกับทางกรมการค้าภายในด้วย นะครับในส่วนชุดนักเรียนเนี่ยนะครับเราก็จะเริ่มต้นมีชุดตั้งแต่30 บาทก็มีแต่ว่าไซส์ต่างๆก็จะไม่ค่อยครบเรียนตรงๆครับเพราะว่าเราขายกันมาเยอะแล้วก็ในส่วนของทั่วไปเนี่ยเริ่มต้นตั้งแต่90 บาท นะครับ90 บาทเนี่ยของเราเนี่ย ผ้าของเราเนี่ยเป็นตัว220เส้น นะครับแล้วก็กางเกงอย่างเงี้ยครับต่างๆเราก็จะลดบางส่วนก็ลดถึง 50% ครับใช่ครับเสื้อหรือทั้งตัวทั้งเสื้อทั้งกางเกงครับ เพราะว่ามันจะลดจากตัวหนึ่งประมาณ100กว่าบาทอย่างเงี้ยครับ180 บาทเราลดเหลือ90 บาทครับ และในส่วนของหนังสือเรียนก็เหมือนกันนะครับส่วนของหนังสือเรียนเนี่ยเราก็ลดอยู่ที่ 15% และถ้าเกิดเป็นสมาชิกหรือว่ามีการแอดไลน์นะครับของทาง กรมการค้าภายใน ลดอีก 5% สมมติว่าราคาปก100 บาท พอ add ของกรมการค้าภายในปั๊บเนี่ยเท่ากับเหลือ80 บาท80 บาทเสร็จเนี่ย ต่อที่2ก็คือลดอีก10 บาท เท่ากับจ่ายเพียงแค่70 บาท ก็จะมีการร่วมปีนี้ก็จะค่อนข้างจัดต่างๆค่อนข้างเยอะ ส่วนเรื่องของเครื่องเขียนต่างๆก็ลดถึง 25% ครับ ก็เพื่อลดค่าใช้จ่ายของผู้ปกครองครับ
ตอนนี้เป็นไงบ้างผู้ปกครอง